สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางครับผมต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้าซุปเปอร์รวยเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีแล้วที่เราจำหน่ายซุปเปอร์รวยมาสามสูตรนะครับวันนี้นะครับผมขอประกาศนะครับประกาศให้พี่น้องชาวสวนยางได้รับรู้นะครับและขอความกรุณาแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับท่านจะไม่ถูกหลอกนะครับตอนนี้ซุปเปอร์รวยเราเดินทางมาอีกหนึ่งก้าวแล้วนะครับเราเปลี่ยนแปลงสินค้าเราเปลี่ยนแปลงรูปแบบเราเปลี่ยนแปลงฉลากทุกอย่างนะครับผมยังคงคติเดิมขายราคาเดิมไม่ขึ้นราคาถึงแม้ตัวยาที่นำเข้าจากต่างประเทศจะขึ้นราคาหมดแล้วไม่เป็นไรไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นน้ำมันเป็นปลากระป๋องเป็นมาม่าเป็นไข่ขึ้นหมดแล้วแต่ซุปเปอร์รวยผมจะยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนนะครับชาวสวนยางยังซื้อซุปเปอร์รวยได้ราคาเก่าราคาเดิมเดี๋ยวผมแบกต้นทุนเองนะครับถ้าตอนแรกที่ผมขายนะครับยอดขายน้อยมากผมต้องบอกก่อนเวลานี้ผ่านไปสิบปีผมต้องขอบพระคุณพี่น้องชาวสวนยางจริงๆนะครับใช้ซุปเปอร์รวยใช้ดีแล้วบอกต่อบอกต่อบอกต่อยอดขายเราเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจนะครับทีนี้ผมไม่ขอกำไรเยอะผมขอกำไรนิดเดียวก็พอแต่ผมขอจำนวนเยอะผมถึงไม่ปรับราคาซุปเปอร์รวยแล้ววันนี้ผมเปิดตัวโฉมใหม่นะครับลูกค้าซุปเปอร์รวยก็จะคุ้นนะครับนี่หน้าตาซุปเปอร์รวยเราจะเป็นแบบนี้เราเป็นสามสูตรสูตรหนึ่งสำหรับต้นยางเพิ่งเปิดกรีดใหม่อายุไม่เกินสิบปีใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสำหรับต้นยางอายุสิบถึงสิบแปดต้องสูตรสองนะครับแล้วก็สูตรสามสำหรับต้นยางอายุสิบแปดปีถึงสามสิบเรามีสามสูตรลูกค้าเลือกใช้ให้เหมาะสมกับอายุต้นยางแต่ละช่วงอายุวัยนะครับทีนี้นะครับผมมีสองปัจจัยทำไมผมถึงเปลี่ยนแปลงรูปแบบเก่ากลายเป็นรูปแบบใหม่ประเด็นแรกนะครับตอนนี้ซุปเปอร์รวยแบบนี้ของผมเนี่ยของปลอมเยอะมากผมเข้าใจนะครับว่าสินค้าขายดีพวกมิจฉาชีพนะครับปลอมแปลงเยอะไม่ว่าจะเป็นใน Lazada Shopee ผมไม่เคยในขายใน Lazada Shopee ลูกค้าโทรมาต่อว่าผมเยอะแยะว่าใช้แล้วทำไมต้นยางดำต้นยางตายทำไมเป็นอย่างนี้ผมบอกผมไม่รับประกันถ้าคุณซื้อใน Lazada Shopee ถ้าซื้อในเพจผมขายเฉพาะในเพจออนไลน์เท่านั้นนะครับผมถึงรับประกันทุกขวดใช้แล้วถ้าไม่ได้ผลผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนขวดเดียวก็เห็นผลนะครับผมย้ำอีกทีนึงของผมมีทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมถ้าซื้อของแท้ต้องซื้อในเพจเท่านั้นผมถึงรับประกันนะครับผมมีใบทะเบียนยานะครับใช้แล้วไม่มีผลเสียขอแค่ใช้ถูกวิธีอ่ะวันนี้ผมดีใจนะครับที่ผมได้ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งประเด็นที่สองนะครับทำไมผมถึงเปลี่ยนโฉมจากโฉมเก่าทั้งที่ขายดีอยู่แล้วประเด็นแรกคือของปลอมเยอะบางทีลูกค้าซื้อแยกไม่ออกอันไหนของปลอมอันไหนของจริงอ่าประเด็นที่สองผมอยากพัฒนาสินค้าให้มันดียิ่งขึ้นไปผมผสมตัวยาบำรุงต้นยางเพิ่มเข้าไปอีกนะครับอ่าผมถึงทำผลิตผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์รวยโฉมใหม่ขึ้นมานี่คือโฉมเก่านะครับต่อไปโฉมเก่าผมเลิกผลิตแล้วถ้าท่านเห็นโฉมนี้ขายตามออนไลน์ตามร้านค้าทั่วไปเป็นของปลอมทั้งนั้นเพราะเราเป็นผู้ผลิต แต่เราเลิกผลิตไปแล้วเพราะว่าของปลอมเยอะของเลียนแบบเยอะตอนนี้เราเปลี่ยนฉลากใหม่สูตรใหม่แบบใหม่ดีกว่าเดิมตัวยาผมย้ำนะครับตัวยาตัวเดิมเพิ่มเติมคือสารบำรุงต้นยางผมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ให้พี่น้องชาวสวนยางได้บำรุงต้นยางให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับอ่ะผมมาดูก่อนนะครับสูตรหนึ่งตอนแรกโฉมจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้สูตรหนึ่งจะเป็นโฉมนี้แล้วนะครับเป็นพาราไว้นะครับผมตั้งชื่อว่าสูตรหนึ่งเป็นพาราไว้สอสวัสดีนะครับสูตรสองหน้าตาเก่าจะเป็นแบบนี้ผมเลิกผลิตแล้วจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับนี่คือสูตรสองซุปเปอร์รวยนะครับแล้วก็สูตรสามแบบเก่าผมก็เลิกผลิตแล้วต้องเป็นแบบนี้แล้วนะครับแต่ผมยังราคาเท่าเดิมนะครับสูตรหนึ่งราคาสามร้อยห้าสิบส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสูตรสองราคาสี่ร้อยเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเหมือนเดิมสูตรสาม สี่ร้อยห้าสิบเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเหมือนเดิมหนึ่งขวดใช้ได้ สองพัน ต้นผมย้ำนะครับใช้ให้ถูกสูตร ต้นยางนะครับต้นยางนับอายุตั้งแต่วันปลูกไม่ใช่วันกรีดนะครับถ้าต้นยางเพิ่งกรีดใหม่ใช้สูตรหนึ่งอายุไม่เกินสิบปีผมย้ำอีกทีสูตรสองสำหรับต้นยางอายุสิบถึงสิบแปดใช้สูตรสองนะครับแล้วก็ต้นยางอายุสิบแปดปีถึงสามสิบปีให้ใช้สูตรสามเขาจะได้ฮอร์โมนได้ปุ๋ยได้สารอาหารตรงกับช่วงอายุของต้นยาง นะครับ หนึ่งขวดใช้ได้ สองพัน ต้นผมย้ำห้ามผสมอะไรทั้งสิ้นเปิดฝาแล้วใช้ได้เลยนะครับใช้พู่กันเล็กๆหรือใช้แปรงสีฟันจุ่มหนึ่งครั้งต่อหนึ่งต้นนะครับ ให้ป้ายตรงรอยกรีดเหนือรอยกรีดสักหนึ่งเซนหนึ่งประมาณแค่นี้เหนือขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับทาวันพักหน้ายางหรือก่อนกรีดยางหนึ่งวันแค่นี้เองครับใช้เดือนหนึ่งไม่เกินสองครั้งถ้าน้ำยางลูกค้าออกดีทาเดือนละครั้งก็พอแต่ถ้าออกแล้วไม่สม่ำเสมอนะครับทิ้งระยะห่างสักสิบห้าวันยี่สิบวันทาครั้งหนึ่งผมต้องบอกก่อนขวดแค่นี้ใช้ได้ สองพัน ต้น บางคนใช้ผิดวิธีเคยซื้อของผมไปใช้ได้แค่สามร้อยต้นหมดแล้วและโทรมาต่อว่าผมทำไมต้นยางเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ผมเลยสอบถามไปเขาบอกใช้ได้แค่สามร้อยต้นเพราะเขาใช้แปรงขนาดสี่นิ้วนะครับจุ่มทีเดียวแล้วก็ป้ายป้ายเต็มหน้ายางอันนี้ผิด ผิดเลยนะครับเพราะเป็นสูตรเข้มข้นใช้แปรงสีฟันจุ่มแค่ครั้งเดียวพอ ผมถึงบอกว่าทำไมถึงทำไมถึงใช้เยอะและไม่ดีเปรียบเสมือนนะครับยาบำรุงร่างกายหมอให้เรากินวันละเม็ด เพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรงแต่เราไปกินวันละยี่สิบเม็ดกลายเป็นโทษเหมือนกันนะครับถ้ามันเกินขนาดมันจะมีโทษแน่นอน วันนี้ผมมาเปิดตัวโฉมใหม่นะครับของแท้ต้องโฉมนี้เท่านั้น และผมเชื่อนะครับเชื่ออีกไม่นาน ของปลอมก็คงทำเหมือนเราทุกอย่างไม่เป็นไรแต่วันนี้เราเปิดตัวโฉมใหม่ ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะครับสนใจสั่งซื้อในเพจเท่านั้นผมขายเฉพาะในเพจซุปเปอร์รวยเท่านั้นนะครับ สินค้าเราเก็บเงินปลายทางพิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบคำถามและลูกค้าส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นพอสินค้าถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายตังค์แล้วก็ระบุด้วยว่า ลูกค้าต้องการสูตรไหนนะครับเพราะมันมีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับวันนี้ย้ำอีกทีของแท้ต้องเป็นหน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะครับขอบพระคุณมากครับ